Nc ของเขาอะ Dirty Talk คือแบบดีมากทุกคน Dirty Talk เป็น Dirty Talk ที่ดีมากๆทุก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ใน WorldYmint นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนิยายวายอีกแล้วนะคะทุกคน นิยายวายเรื่องนี้นะคะเป็นแนว Friend with Benefit นะ แล้วก็เหมาะกับผู้อ่านที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเนื้อหาในนิยายเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบ Dirty Talk อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มีเนื้อหาอะไรที่มันแบบเหมาะกับคนที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เรื่องนั้นนะคะก็คือเรื่อง Friendwitherotic นะ โดยคุณนักเขียน Zearet สิบเจ็ด นะคะ เรื่องนี้นะคะเราอ่านใน Read อะไรมีทั้งหมด สิบห้า ตอนจบ ตอนนี้ลงจบแล้ว แล้วก็เปิดให้อ่านฟรีนะคะ ก็จะบอกว่าอ่านแบบแป๊บๆจบ เพราะว่ามันเป็นนิยายที่ไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของนายเอกที่ชื่อเตกับพระเอกที่ชื่อชุนนะคะ ทั้งเตและชุนเนี่ยอายุเท่ากันเนาะ แล้วก็ยังทำงานที่บริษัทเดียวกันอีกด้วย ซึ่งตอนที่เขาเข้ามาทำงานใหม่ๆด้วยกันนะคะ มันก็จะมีงานแบบกินเลี้ยงจบโปรเจกต์อะไรเงี้ยเนาะ ก็มีอยู่งานเลี้ยงหนึ่งที่หลังจบโปรเจกต์แล้วเนี่ย ทั้งคู่ก็ต่างฝ่ายต่างมองตากันอะไรเงี้ย แล้วสบตากันปุ๊บ แล้วก็ลากกันเข้าห้องเลยจ้า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็กลายเป็น Friend with Benefit กันมาตลอดเนาะ ซึ่งจะบอกว่าที่บ้านเนี่ยไม่รู้นะคะว่าทั้งคู่เนี่ยชอบผู้ชาย ทั้งคู่ก็เลยชอบสถานะนี้เนาะ เนื่องจากว่าก็ win-win ทั้งคู่อะไรเงี้ย แต่ทั้งสองนะคะก็เป็นพนักงานเงินเดือนใช่ไหม พนักงานเงินเดือนก็จะประสบปัญหาหนึ่งที่เหมือนเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือประสบปัญหาเงินเดือนไม่พอใช้ค่ะทุกคน คือช็อตทุกเดือนต้องมีแบบความช็อตของเงิน ทั้งคู่นะคะจึงเกิดไอเดียมาว่าเฮ้ยไหนๆเราก็เป็นแบบ Friend with Benefit แล้วนะ เราเนี่ยมาทำคลิปแล้วก็ลงเว็บเพื่อจะได้หารายได้อีกช่องทางหนึ่งดีกว่า หลังจากนั้นนะคะมันก็จะเป็นการทำคลิปลงเว็บค่ะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าคลิปแต่ละหัวข้อนี่คือแบบเออ ดี <laughs> เดี๋ยวเราลองยกตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นคลิปแนวแบบ role play เนาะ ก็จะมีเช่นแบบเป็นบอสกับลูกน้อง นายเอกแต่งตัวเป็นน้องแมวอะไรอย่างงี้นะ รับบทเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง รับบทเป็นแบบสามีภรรยาอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบกึ่งๆสมยอมอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละคลิปที่เขาทำลงเว็บก็จะบอกว่าหืดหาดมากหืดหาดจริงๆทุกคน เมื่อเขาทำคลิปไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ การตอบรับจากผู้ชมนะคะก็มีมากขึ้นค่ะ จนทั้งคู่เกิดความคิดว่าเฮ้ยไหนๆมันก็ทำแล้วมันดูไปได้ดีนะคะ ก็ย้ายมาอยู่เป็นรูเมทกันเลยดีกว่า ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยแต่ละคนนะคะก็แยกกันอยู่เนาะ อยู่คนละหออยู่คนละคอนโดนะคะ วันศุกร์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมาทำคลิปร่วมกัน แต่เมื่อการทำคลิปลงเว็บนะคะ เป็นไปได้ดีนะ เขาก็ ย้ายมาอยู่ด้วยกันค่ะทุกคน พอย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วยังไงรู้ไหม พระเอกเนี่ยก็ได้รู้ว่านายเอกนะคะ เป็นคนที่เงียบเงียบเงียบมาก แล้วก็เป็นคนที่พูดน้อยมากๆนะคะ ซึ่งต่างจากตัวพระเอกมาก เพราะพระเอกเนี่ยมีอะไรก็จะแบบคุยกับครอบครัวได้ไปกินข้าวนู่นนี่นั่นได้นะคะ ส่วนนายเอกเนี่ยเป็นคนเงียบๆเนาะ เนื่องจากว่าอาจจะเคยอยู่คนเดียวมาเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ครอบครัวของนายเอกเนี่ยก็ค่อนข้างแบบเหมือนแอนตี้การรักเพศเดียวกันอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยใช้ชีวิตคนเดียวมาเป็นส่วนใหญ่ ก็มีวันหนึ่งนะคะ ขณะที่ทั้งคู่เนี่ยเดินด้วยกันเนาะ ก็มีแฟนเก่าของนายเอกค่ะ เข้ามาทัก แต่เหมือนมาทักด้วยความแบบไม่ดีอะทุกคน เหมือนแบบน่าจะจบกันไปด้วยไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ นายเอกก็พยายามหนีแฟนเก่าเนาะ โดยการใช้พระเอกเนี่ยเป็นเหมือนคนปกป้อง ก็คือว่าบอกแฟนเก่าว่าเนี่ยพระเอกเนี่ยเป็นแฟนของตัวเองตอนนี้อยู่อย่ามายุ่งกับตัวเองเลย พอหลังจากผ่านพ้นสถานการณ์นั้นไปใช่ไหมคะ พระเอกเนี่ยก็ได้มาถามนายเอกว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังได้ไหมอะไรได้ไหมอย่างเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ย เราอะคิดว่าพระเอกอะก็เริ่มชอบชอบนายเอกอยู่แล้วนะ แต่นายเอกซึ่งเป็นคนที่แบบเงียบอยู่แล้ว มีอะไรก็แบบเก็บไปคิดคนเดียวอย่างเงี้ยเขาก็แบบบ่ายเบี่ยงที่จะบอก พระเอกเห็นอย่างนั้นก็แบบเฮ้ยรู้สึกโกรธอะทั้งๆที่เอาตัวเองอะไปอ้างกับแฟนเก่าว่าเป็นแฟนใหม่ แต่ทำไมมีอะไรไม่บอกกันเลย พระเอกนะคะก็เลยแบบหนีไปอยู่ที่บ้านของตัวเองเลยค่ะ หนีไปเลยนะ นายเอกเนี่ยก็พยายามตามไปง้อนะ จนเมื่อทั้งคู่เนี่ยได้พูดคุยอีกครั้งนะคะ ทั้งคู่ก็ได้เปิดใจหากันค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไปติดตามอ่านกันละกันนะ ก็จะบอกว่ามันก็จะมีเรื่องราวของครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนาะที่ยังไม่รู้ว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยชอบผู้ชาย ตอนอ่านนะคะ ก็จะบอกว่าหืดหาดมาก Nc มีเยอะมากใน สิบห้า ตอนเนี่ยเราว่า Nc มากกว่าครึ่งนึงค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ดราม่านะ เหมือนเนื้อเรื่องมันจะดราม่าใช่ไหม แต่ว่าไม่ดราม่านะคะ อ่านง่าย feel good นะทุกคนอ๋อแล้วก็จะบอกว่า Nc ของเขาอะ Dirty Talk คือแบบดีมากทุกคน Dirty Talk เป็น Dirty Talk ที่ดีมากๆทุกคนต้องลองไปอ่านนะคะ ก็ใครนะคะชอบแนว feel good ไม่ค่อยดราม่าเนาะแล้วก็หืดหาดนะ ก็ตามไปอ่านเรื่องนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนละกันนะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ